สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกๆท่านครับ ผมคนไทยไกลบ้านครับ คลิปนี้จะพามาดูพริกครับ พริกที่ปลูกในเฮาส์ครับ ลูกใหญ่มากครับ ความสูงตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณก็เกือบสองเมตรครับ ผมจะให้ดูความงามแล้วก็ความดกของพริกเขา พริกเขาปลูกในเฮาส์นะครับที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองหนาวครับคุมอุณหภูมิได้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับเม็ดพริกเขาว่ามีความใหญ่ขนาดไหน นี่เห็นไหมครับ นี่เป็น นี่เห็นไหมครับ ใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ พริกเขาครับ ความสูง น่าจะอยู่ประมาณสักสองเมตร ในเฮาส์เนี่ยมีความกว้างอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตร น่าจะประมาณสักแปดเมตรได้ครับแปดเก้าเมตรได้ ความยาวก็แล้วแต่พื้นที่ครับ อันนี้ยาวน่าจะประมาณอยู่ประมาณสักหกสิบ เจ็ดสิบเมตรได้ครับ แล้วก็ปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวครับ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ครับ สี่แถว เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้พยางค์คุมดินครับ ใช้พยางค์คุม คุมร่องครับ ยกร่องขึ้นมาแล้วก็ใช้พยางค์คุม เสร็จแล้วก็ปลูกครับ แล้วก็มีไม้หลักครับ เป็นเหล็กครับ ผูกเชือกบอฟางครับ เพื่อ อ่า ยึดต้นของเขาให้ไม่ให้ล้มครับ ดูนะครับ ความดกของเขาครับ ดูความสูงของเขาครับ นะครับ ความสูงของเขาเป็นพริกที่ดกมากครับ เนี่ยครับ แดงแล้วนะครับ แดงเริ่มแดงแล้วครับ สวยมากครับที่นี่ครับ ระบบรากของเขาระบบ อ่าเขาจะวางท่อน้ำหยดไว้ข้างล่างนะครับ นี่เป็นท่อน้ำหยดครับ เป็นท่อ พี อี ครับ ท่อ พี อี ขนาดหนาครับ วาง ไม่มีวัชพืชเลยนะครับ เพราะว่าเขาข้อดีของการคุมพื้น คุมแปลงอย่างเงี้ยครับ ก็คือกำจัดวัชพืชไปในตัว เราก็แค่วางระบบน้ำแล้วก็ระบบปุ๋ยปล่อยมาทางสายยางท่อน้ำหยดตรงนี้ แค่นั้นเองครับ แล้วก็มี มีไม้ค้ำยันครับ เป็นเหล็กที่นี่เป็นเหล็กครับ เพื่อที่จะใช้หลายๆครั้งเป็นเหล็ก แล้วก็มีปอฟางครับ โยงครับ เพื่อไม่ให้ อ่า ต้นพริกเขาล้มครับ ดูครับ กลับไปอยากไปทำเฮาส์สัก เฮาส์สองเฮาส์ครับ แต่ต้องใช้ทุนหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูเปิดปิดได้นะครับ ประตูเปิดปิดได้เพื่อให้ถ่ายเทอากาศ ครับ เป็นผ้ายาง ชั้นเดียวครับ เป็นผ้ายางชั้นเดียว ครับ จะมีความหนาครับ โครงสร้าง ความสร้างโครงสร้างของ ตัวเฮาส์นี่ก็อยู่ประมาณสัก สามเมตร สามเมตร ครึ่งถึงสี่เมตรประมาณนั้นครับ ความสูงอยู่ ครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณสัก แปดเมตรครับ ปลูก พืชได้ ปลูกพริกได้สี่แถวครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าพืชชนิดนั้นจะเป็นอะไรครับ ที่เราปลูก ครับ ประมาณนั้น ครับ เดี๋ยวจะให้ดูพริกกันต่อนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับ เห็นเขาเปิดโรงไว้ แล้วก็เจ้าของไม่อยู่ผมมา เดินเล่นก็เลยถ่ายให้ดูเลย พริกก็ยังออกเรื่อยๆนะครับ ออกได้หลายรุ่นด้วย พวกแก่ก็แก่ไป ครับ เราก็ทยอยทยอยเก็บ พวกออกดอกก็ออกดอกตาม ครับ อีกสักนี่ก็เข้าหนาวแล้วนะครับ เดือนหน้าก็น่าจะอุณหภูมิตัวเลขตัวเดียวแล้วล่ะครับ ก็ปลูกในเฮาส์นี่ก็นี่แหละครับ ก็คือสามารถที่จะ ควบคุมอุณหภูมิ ได้ครับ นี่นะครับ เขาก็ไม่ได้ให้ พื้นเปียกมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินร่วนเป็นครับ เห็นไหมครับ ดินทราย ดินทรายปนดินร่วนครับ ข้างล่าง ระยะห่างของ แถวนี้ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งอะครับ ระยะห่างของแถวพอเดินเก็บได้สะดวก ครับ ครับ สวยมาก มีความดกของเขาครับ น่าลองทำนะครับ ระยะห่างที่ปลูกนะครับ ต่อต้นก็ประมาณห้าสิบเซนครับ ประมาณห้าสิบเซนระยะห่างของต้น เนี่ยครับ ระยะห่างของต้นเขา ก็ประมาณสักห้าสิบเซนครับ ห้าสิบเซน ห้าสิบเซน ลองเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ ใครมีทุนลงทุนสักหน่อย ผมว่า น่าจะปลูกได้ทั้งปี แล้วก็จะได้ผลผลิตดีด้วย ร่องนี้เขาก็ปูผ้าใบนะครับ เป็น เป็นผ้า เป็นผ้าปูครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติกครับ เพราะว่า เวลาเราเดินทำงานอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ขาด ครับ แต่พลาสติกเนี่ยมันขาดครับ มันขาด พลาสติกนี่มันขาดได้ แต่ตรงนี้มันเป็นผ้าปู ไม่ขาดครับ นำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ อลังการมากครับ ข้างนอกเขานี่ก็ตรงตรงนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ช่องระบายอากาศสามารถเปิดปิดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวม้วนครับนี่ มีมอเตอร์อยู่หัวท้ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแกนม้วนผ้าพลาสติก ช่วงอากาศที่หนาว ครับ เราไม่ต้องการเราควบคุมอากาศเราก็จะเอา ผ้าใบตัวนี้ลงม้วนม้วนม้วนลงครับ เวลาอากาศถ่ายเทแล้วก็ เปิดมอเตอร์เอาผ้าใบขึ้น ครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นประมาณสัก สองเมตร แต่มาดูพริกที่ปลูกนอกเฮาส์ครับ ข้อแตกต่างเห็นได้ชัดเลย นี่คือพริกที่ปลูกนอกเฮาส์ เห็นไหมครับ ต้นอยู่ประมาณสักแค่ เมตรเดียวเองแค่นั้นเองไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำครับ ไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำ ข้อแตกต่างตรงนี้นะครับ ข้างในยังเขียว ครับพริกเม็ดใหญ่ ต้นสูง ครับ ข้างนอก เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลย ซึ่ง การทำ ลักษณะ การปลูกก็เหมือนกันครับ การปลูกก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ต้นเล็กๆแค่นั้นเองครับ ผลผลิตเราก็จะไม่ค่อยได้ ครับ จะให้ดูครับ <laughs> ความสูงของเขา เห็นไหมครับ ผมต้องนั่ง ประมาณหัวไหล่ผม ประมาณหัวไหล่ผมแค่นั้นเอง ข้อแตกต่างเห็นได้ชัดครับ พริก เหลืองแดงแล้วนะครับนี่ครับแดงแล้ว มีโอกาสก็น่าจะทำนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามช่องคนไทยไกลบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับผม